สวัสดีค่ะพ้อกันอีกแล้วกับลูกสาวอีสานพากินมื้อนี้สิพามากินข้าวเที่ยงค่ะ ทั้งเที่ยงทั้งเช้าอันเดียวกันค่ะ กุ้งแช่น้ำปลาค่ะ กุ้งลวกค่ะ ไก่อบสมุนไพร ขนมจีนและก็ผักค่ะ ปลาเผาค่ะ ตำมะม่วงค่ะ มาดูน้ำจิ้มเราค่ะ สามแบบเลยค่ะ ซีฟู้ด น้ำจิ้มถั่วตัด น้ำจิ้มปลาร้าค่ะ แซ่บๆ นำกันเด้อค่ะเด้อ มา มากินนำกันค่ะ